ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลอย่าชะล่าใจ บิ๊กลูกหนังซาอุรับอยากได้ซาลาห์เล่นลีกเศรษฐีน้ำมัน ไมเคิล เอเมนาโลผู้อำนวยการฟุตบอลของซาอุดิโปรลีกเผยวงการลูกหนังแดนเศรษฐีน้ำมันยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ดังลิเวอร์พูลมาโชว์เพลงแข้งในดินแดนตะวันออกกลาง หงส์แดงเคยเจอสถานการณ์ยากลำบากเมื่อโดนอัลอิติฮัดพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติโลก 215 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับบังโมแต่สุดท้ายเดอะเรดยืนกรานนักเตะไม่ได้มีไว้ขาย อย่างไรก็ตามอัลอิติฮัดและสโมสรอื่นๆในลีกแดนเศรษฐีน้ำมันยังจับจ้องสถานการณ์ของซาลาห์อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอยั่วใจให้กับนักเตะและลิเวอร์พูลเพื่อหวังจะได้ตัวสตาร์ชาวอียิปต์มาโลดแล่นในศึกซาอุดิโปรลีกให้ได้ เอเมลาโนเปิดใจว่าโมยังคงเป็นที่ต้อนรับตลอดเวลาแต่ไม่มีใครรีบเร่งหรือกดดันเพื่อที่จะได้เขามาร่วมทีมถ้ามีใครสักคนอยากย้ายมาที่นี่และพร้อมทำงานร่วมกับสโมสรด้วยความเป็นมืออาชีพและให้ความเคารพเราก็มีความสุขมากๆที่จะต้อนรับพวกเขาเหล่านั้นแต่สำหรับโมผมมีความชื่นชอบโดยส่วนตัว คนนี้ใช่เลยสตีเวน วอร์นอกอดีตฟูลแบ็กหงแดงลิเวอร์พูลแนะทางสว่างต้นสังกัดเก่าให้คว้าตัวควีชาควาลัสเคเลียปีกมหัศจรรย์แห่งนาโปลีมาร่วมทัพหากทีมต้องปล่อยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ชาวอียิปต์ บังโมวัย 31 ปีซึ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงต้นฤดูกาลนี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าได้รับความสนใจจากทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียช่วงซัมเมอร์นี้โดยถึงขนาดมีรายงานว่าพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติโลก 215 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายเดอะเรดยืนกรานนักเตะไม่ได้มีไว้ขาย อย่างไรก็ตามหลายทีมจากแดนเศรษฐีน้ำมันยังไม่ลดละเลิกความพยายามในการเซ็นสัญญากับซาลาห์ซึ่งมีสัญญาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงปี 2025 และหากมีโอกาสก็พร้อมที่จะฉกตัวนักเตะไปร่วมทัพทันที วอร์นอกยอมรับว่าทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์คงต้องเจอกับเรื่องยากมากในการหาคนมาแทน King of Egypt แต่มีอยู่หนึ่งคนที่เหมาะสมนั่นก็คือควารัสเคเลียซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับนาโปลีจนช่วยทีมคว้าแชมป์เกาโชเซราเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา นักเตะทุกคนสามารถทดแทนได้ผมเคยพูดไปแล้วในกรณีของลุยส์ ซัวเรส ฟิลิเป้ คูตินโญและซาลาห์ถึงเวลาก็จะต้องถูกแทนที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากในกรณีของซาลาห์ถ้าคุณได้รับข้อเสนอ 175 ล้านปอนด์จากซาอุดิอาระเบีย มันเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธ ผมคงไม่ขายเขาในเดือนมกราคมแต่บางทีอาจเป็นฤดูกาลหน้าแต่คุณต้องได้คนอื่นเข้ามาทดแทนคุณต้องมีใครสักคนที่สร้างความตื่นเต้นนักเตะคนเดียวที่เด้งขึ้นมาในใจของผมก็คือควีชาควารัสเคเลีย เขาเป็นผู้เล่นที่ยังหนุ่มแน่นและสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพในการเล่นได้อีก แต่เขาเป็นนักเตะริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วเขาจะสามารถเล่นทางขวาได้ไหมบอกเลยว่าเขาสามารถเล่นได้อดีตดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษระบุ ฟาบริโซ โรมาโนจากคอร์ตออฟไซด์ยืนยันความสนใจที่ลิเวอร์พูลมีต่อปีเอโรฮินคาปีเซนเตอร์ฮับของไบเออร์เลเวอร์เซนนั้นเป็นเรื่องจริง ลิเวอร์พูลกำลังมีแผนที่ทำการปรับปรุงในตำแหน่งแนวรับของพวกเขา และฮินคาปีก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่พวกเขาให้ความสนใจอย่างมากจริงๆและยังมีการวิเคราะห์โปรไฟล์ต่างๆของดาวเตะรายนี้อย่างละเอียดอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะมีความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อย่างมากแต่ก็ยังคงเป็นแค่การสนใจเพียงเท่านั้นเนื่องจากพวกเขายังคงจับตามองผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังอยู่หลายๆคนในเวลานี้ นิวโจนจะโกยืนยันลิเวอร์พูลได้ทำการเฝ้าติดตามและให้ความสนใจในตัวของเปโดเนโตปีกจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์จริง ลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตข้างหน้าจากนี้เนื่องจากมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าและการค้นหาผู้เล่นในตำแหน่งนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำงานอยู่ในขณะนี้และแน่นอนว่าชื่อของเนโต้ก็เป็นที่สนใจของทั้งกับเจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานของเขาโดยเฉพาะกับเปปิลินเดอร์ที่เป็นมือขวาของเขานั้นมีความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก แม้ก่อนหน้านี้จะมีอาการบาดเจ็บบ่อยไปหน่อยแต่ถ้าไม่มีการบาดเจ็บรบกวนจากนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะด้วยความสามารถเฉพาะตัวของเขานั้นน่าจะตอบโจทย์และเข้ากับระบบลิเวอร์พูลได้ดีเลยทีเดียว มาเตอุส มูเซียลอฟสกี้ปีวัย 19 ปีกำลังออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูล U21 จำนวนการแข่งขัน 6 เกม ยิงได้ 4 ประตู ทำแอสซิสต์ไป 2 ครั้ง ดูเหมือนว่ามูเซียลอฟสกี้จะกลับมาอย่างแข็งแกร่งอีกครั้งของนักเตะพรสวรรค์ชาวโปแลนด์ในอาคาเดมี่ของหงส์แดง ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเกือบที่จะย้ายกลับไปยังลีกโปแลนด์มาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ก็ล้มเหลวไปในที่สุด และนั่นน่าจะเป็นแรงผลักดันทำให้เขากลับมาคืนฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งในเวลานี้ โรเบโต ฟีมิโนเตรียมที่จะเปิดตัวหนังสือของเขาที่มีชื่อว่า My Liverpool Years ซึ่งเขาแบ่งปันประสบการณ์ทั้งหมดของเขากับทางสโมสรลิเวอร์พูล ที่เขาใช้เวลาอยู่ที่สโมสรแห่งนี้มานานกว่า 8 ฤดูกาล ส่วนหนังสือนั้นมีกำหนดวางจำหน่ายวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเผยวิสัยทัศน์เทคนิคจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการจ่ายบอลคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง แจนเริ่มต้นด้วยการถามเทรนต์ว่าเขาพอใจกับความสามารถในการจ่ายบอลไปยังที่หมายหรือความสามารถในเชิงเทคนิคเฉพาะตัว เจ้าของเสื้อเบอร์ 66 ตอบว่าจริงๆแล้วทั้งสองอย่างผมคิดว่าทั้งสองอย่างรวมกันแต่ผมมักจะพูดเสมอว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดคือวิสัยทัศน์เพราะว่าคุณต้องมองเห็นถึงจะสามารถทำได้ หากคุณมองไม่เห็นมันคุณจะไม่มีวันทำได้แต่ถ้าคุณมองเห็นมันคุณจะยังมีโอกาสที่จะทำมันได้ ผมคิดว่ารากฐานของการจ่ายใดๆก็ตามทุกอย่างอยู่ที่วิสัยทัศน์ที่จะไปถึงการตัดสินใจ คุณพยายามดำเนินการ เทรนต์เผยวิธีการที่เขารับมือกับช่วงเวลาที่ท้าทาย แน่นอนว่าอาชีพของอเล็กซานเดอร์โนไม่ใช่แค่การทำแอสซิสต์สถิติและชูถ้วยรางวัล เขาซื่อสัตย์และตรงไปตรงมากับการตอบสนองของเขา เมื่อถามเกี่ยวกับการรับมือกับความยากลำบาก และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เขาตอบว่า ผมคิดว่าผมรู้มาโดยตลอดว่าช่วงเวลาแบบนี้จะมาถึง และบางทีตั้งแต่ 3 หรือ 4 ปีแรกตอนที่ผมลงเล่น ผมอาจจะตั้งระดับความคาดหวังในตัวเอง ผมคิดว่าผมรู้สึกถึงเรื่องนี้ในฤดูกาลที่แล้วว่า มีช่วงเวลาที่ผมเล่นได้พอใจ แต่มันไม่ใช่ระดับที่ผมเคยทำได้มาก่อน ซึ่งมันไม่มีทางถูกพูดถึงในแง่ดี แต่ผมคิดว่าความตั้งใจของผมนั้นมันไม่สำคัญว่าผมจะเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ และแค่ต้องตระหนักรู้ว่าผมจะไม่ตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ และไม่มีพรสวรรค์ที่ผมมีอยู่อย่างที่ผมมีในวันนี้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ ผมมีพรสวรรค์ในเรื่องนี้มาตลอด ผมเป็นนักฟุตบอลที่สามารถเล่นบอลได้มาตลอด จะช่วงเวลาที่ดีหรือแย่ นั่นคือรากฐานที่ผมรู้ว่าผมมี ผมมีพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอล ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมก็แค่ต้องแสดงมันให้เห็นอย่างต่อเนื่อง และทำให้มันเห็นผล แม็กอลิสเตอร์ให้สัมภาษณ์ เราจะทำงานหนักเพื่อพัฒนาและเติบโตต่อไป ลิเวอร์พูลพอใจกับการเริ่มต้นฤดูกาลของพวกเขา แต่จะพยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามความเห็นของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เราคือลิเวอร์พูลและเรารู้เรื่องที่เราต้องเหนือกว่านั้น เจ้าของเสื้อเบอร์ 10 กล่าวกับ liverpoolfc.com หลังเสมอ 2-2 ในเกมเยือนไบรตัน ผมคิดว่าในช่วงเริ่มต้นเราทำได้ดี แต่ในเวลาเดียวกันเรารู้ว่าเราสามารถปรับปรุงได้ และเราสามารถเติบโตได้มากกว่านี้นิดหน่อย นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำ ตอนนี้เรามีเบรกทีมชาติและหลังจากนี้เราจะกลับมา เราจะพยายามทำงานหนักและพยายามชนะเกมฟุตบอล นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ และนี่คือบทสัมภาษณ์ที่เหลือของแม็กอลิสเตอร์ อเล็กซิส คุณคิดยังไงกับเกมนี้ แน่นอนว่าเรารู้สึกว่าเราทำแต้มหล่นไป 2 แต้ม เพราะว่าเรานำ2-1 และเราไม่สามารถป้องกันลูกตั้งเตะ แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก เรารู้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งแค่ไหน แต่ผมคิดว่าทีมตอบสนองได้ดีมาก และเล่นเกมนี้ได้ดีมาก คุณรู้จักไบรตันดีกว่าคนอื่นๆ อะไรที่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องยากในการเจอกับพวกเขาในหลายๆ ครั้ง พวกเขาเป็นทีมที่ดีมีโค้ชที่ดี นักเตะที่อัศจรรย์ คนดีๆในห้องแต่งตัว นั่นเป็นเรื่องสำคัญมาก คุณจะเห็นว่าสโมสรพัฒนาขึ้นมากแค่ไหนใน 2-3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งผมมีความสุขที่พวกเขาทำได้ดี แน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ยากสำหรับทั้งสองทีม แต่ในท้ายที่สุดมันเป็นหนึ่งแต้มที่ในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา กับ2ประตูที่เสียเป็นเรื่องน่าผิดหวังแค่ไหน ผมคิดว่าประตูแรกผมน่าจะทำได้ดีกว่านั้น ผมน่าจะอ่านออกว่านักเตะคนอื่นๆอยู่ตรงไหน แต่มันคือเกมฟุตบอลเราพลาดกันได้ เรื่องที่สำคัญก็คือคุณตอบสนองอย่างไร และผมคิดว่าทีมตอบสนองได้ดีมาก และนั่นจะเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับอนาคต คุณค้นพบว่ามันยากแค่ไหนในการเล่นเบอร์ 6 ผมชอบมัน ผมพูดมันมาหลายครั้งแล้วสำหรับผมมันง่ายที่จะพูด ไม่มันไม่ใช่ตำแหน่งของผม และผมอยากจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เจอร์เก้นให้ผมเล่นตรงนี้ เขาให้การสนับสนุนกับผม และผมพยายามจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมคิดว่าผมปรับปรุงหลายๆอย่างในส่วนของเกมรับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา และผมคิดว่ามันคืองานที่ผมสามารถทำได้ดีมาก ผมรู้สึกดีและผมรู้สึกว่าเพื่อนร่วมทีมและทีมโค้ชคอยให้การสนับสนุนผม นั่นคือเรื่องที่สำคัญ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ